Just a step away, I'm just a breath away, losing my faith today.
Falling off the edge today.
I am just a man, not superhuman.
I'm not superhuman.
Someone save me from the hate. It's just another war, just another family torn.
Falling from my faith today.
Just a step from the edge.
เหมือนว่ามีบางอย่างที่ขาดหาย
ที่วัน เธอ ที่ต้องรู้ ว่าเธอต้องไป เจ็บที่ต้องยอมรับคำว่าเสียใจ เจ็บที่ต้องรู้
ตอนนี้ครับ The Moose ก็มาที่ Chang Music Connection กาญจนบุรีครับผม
ครับผม
ซึ่งตอนนี้มีสามคอนเซปต์ด้วยกันนะครับผมสามซีซั่นด้วยกันก็คือ Rock Fresh ครับผม Pop Fresh แล้วก็ Hip Hop Fresh ครับผม ซึ่งพวกเราเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน สาม ชาวร็อกครับผม
ครับ
มีดาเอนโดฟินครับผม Paradox และ The Moose ครับผมที่มาสร้างความสนุกให้ชาวกาญจนบุรีในวันนี้ครับ
เอาสู้แล้วมาช่วยกันอีกทีค่ะ เป็นอย่างนี้นานนานนะเธอ จะวันไหนฟ้าคงจะผิดหวัง ตรงนี้ หัวใจจะไป ใจเธอนั้นอยากไปไหนอยากไปไหนอยากไปไหน โอ้
<laughs>
ทำอะไรไปแล้วฟัง จะทำอะไรคือคือเคยฮะคือทำอยู่รอเกิดก็ไม่จะคือความรักเฮ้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  แล้วไปไหนแล้วไปไหนอะ ทำเลย เอาเลย ได้ดี รอ ชีวิต ในเมืองกาญมาหน่อย
ในวันนี้เราเดินจะนานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน เอออย่างนี้พอ
รักเธอ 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 รักเธอ
ก็วันนี้พวกเราพาราดอกนะครับมาเล่นที่สนามกีฬาที่กาญจนบุรีครับ
ฮะ
แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าคนเยอะมาก
เยอะมากแล้วก็ถึงจะฝนฟ้าอะไรก็ยังสู้กันอยู่ลุยกันอยู่
ใช่ครับ
ครับผม
แล้ววันนี้มีอะไรมาเซอร์ไพรส์ชาวกาญจนบุรีบ้างครับ
วันนี้เซอร์ไพรส์
อะไรครับ
เราเตรียมสคริปต์ใหม่
อ๋อ
นะฮะเนื่องจากวันนี้มีฝนตกเล็กน้อย เราก็เล่นแบบเป็นอะคูสติกแทน
ฮะ
แล้วก็แน่นอน
อืม
เล่นอะคูสติกเราก็จะเปลี่ยน list เพลงเป็นเพลงที่ไม่ค่อยได้เล่นที่ไหนมาก่อน
อืมแต่ว่าโชว์ยังจัดเต็มจัดหนักเหมือนเดิมฮะ
ครับ
สุดท้ายนี้ครับอยากให้ฝากเชิญชวนว่าจะไปเจอกับพาราดอกครั้งต่อไปได้ที่ไหนครับ แล้วก็ฝากช่องทางในการติดตามข้อมูลข่าวสารครับ
ครับก็อย่าลืมนะครับ เจอพวกเราวง Paradox แล้วก็วงอื่นๆอีกมากมายนะ วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ครับ ที่หัวหินครับ
ครับผมติดตามรายละเอียดฮะง่ายๆเลยฮะ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ช้างเวิลด์ นั่นเอง
ฉันไม่รู้จะไปไหน เพราะว่าฉันไม่มีต่อไป มันไม่มีเธออยู่ตรงนี้ อยู่ของฉันมีความฝัน ฉันจะฝัน